มาดูเรื่องของนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคดุสิตนะคะที่ถูกยิงเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้นะคะตอนนี้เนี่ยก็มีการประสานว่าจะขอมอบตัวแล้ว1รายนะคะจากทั้งหมดเนี่ยก็คือ3คนด้วยกันตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ว่าอยากจะแก้แค้นให้รุ่นน้องนะคะก็เลยมาก่อเหตุทีนี้ทางด้านของญาตินะคะของน้องที่เสียชีวิตเนี่ยเขาก็ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณแน่นอนว่าเต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
แม่นะลูกแม่มารับกลับบ้านนะลูก แม่มารับกลับแล้วนะลูก
คุณพ่อคุณแม่นะคะของนายพงพีระสุโคตหรือว่าน้องผู้อายุ 16 ปีเป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคดุสิตค่ะคุณพ่อคุณแม่ร้องไห้แทบขาดใจนะคะจุดธูปเรียกดวงวิญญาณของลูกให้กลับบ้านหลังจากที่ถูกคนร้าย3คนขี่มอเตอร์ไซค์มาจ่อยิงเสียชีวิตขณะที่กำลังเดินทางไปเรียนในซอยระนอง2เขตดุสิตเมื่อวานนี้ตลอดการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณคุณแม่ร้องไห้ตลอดเวลาญาติต้องคอยประคองเอาไว้นะคะกลัวจะเป็นลม ญาติเองทุกคนล่ะค่ะเสียใจหมดนะคะ ทางด้านของหน้าวิทยาลัยเทคนิคดุสิตค่ะเพื่อนของน้องที่เสียชีวิตเอาอาหารมาวางเอาไว้ให้กับผู้เสียชีวิตนะคะแล้วหลังเกิดเหตุมีการเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนเป็นแบบออนไลน์ไปก่อนจนถึง 4 ธันวาคมป้องกันเหตุอันตรายนะคะ หลังเชิญดวงวิญญาณค่ะญาตินำร่างของน้องไปบำเพ็ญกุศลที่วัดพรหมวงศารามแถวดินแดง
ครับ
คุณแม่บอกนะคะว่าเคยห้ามลูกแล้วว่าไม่เรียนช่างเพราะว่าเห็นข่าวการทะเลาะวิวาทกันก็เป็นห่วงแต่ลูกบอกว่ารักสถาบันนี้แล้วสถาบันนี้ก็ไม่มีข่าวการทะเลาะวิวาทมานานก็เลยวางใจว่าให้เรียนต่อไปวันเกิดเหตุก่อนลูกออกจากบ้านเข้ามากอดคุณแม่บอ
ค่ะ
ครับ
กรัก แล้วคุณแม่ก็บอกว่าไม่คาดคิดว่านั่นจะเป็นการกอดครั้งสุดท้าย
โอ้
ตอนนี้หัวใจสลายนะคะไม่รู้ว่าจะอยู่ต่อไปอย่างไรในเมื่อเสียลูกชายคนเดียวไปแบบนี้ค่ะ
ตอนก่อนเขาจะออกอ่ะ เขา มากอดแม่ เขามากอดแล้วเขาก็บอกว่าหนูรักแม่นะ หนูจะรีบกลับบ้าน นั่นแหละแม่ไม่รู้ว่านี่เป็นกอดสุดท้ายของลูก มันคือกอดสุดท้ายเป็นความหวังเป็นกำลังใจ แล้วคุณมาทำลายความหวังแม่พังหมดสิ้นทำลายหัวใจแม่จนยับเยิน คืออยากจะบอกนะคะ มารับผิดชอบเถอะค่ะมารับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำ
คุณแม่บอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่อยากเปิดดูข่าวเลยนะคะไม่อยากจะรับรู้เรื่องราวการจากไปของลูกแล้วก็ไม่อยากไปกดดันการทำงานของตำรวจแต่อยากให้คนร้ายเนี่ยสำนึกผิดเข้ามอบตัวค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ย้อนไป ตอนที่เกิดเหตุเมื่อวานเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเนี่ยตำรวจเขาก็ได้หลักฐานกล้องวงจรปิดในซอยนะคะตอนที่น้องเนี่ยเดินเข้ามาเพื่อเตรียมจะไปเรียนหนังสือซึ่งตอนเข้ามาก็สวมชุดธรรมดาแต่ว่าพอใกล้ถึงวิทยาลัยเนี่ยถึงจะไปเปลี่ยนเป็นชุดนักศึกษา จากนั้นก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ออกมาพร้อมเพื่อนเพื่อจะไปรับเพื่อนอีกคนที่ปากซอยนะคะระหว่างทางนี่แหละที่ไปเจอคนร้าย3คนขี่มอเตอร์ไซค์2คันมาปาดหน้าแล้วก็เกิดชุลมุนจนมีเสียงปืนดังขึ้นซึ่งน้องผู้ตายก็พยายามจะเอามีดแทงสู้ก่อนจะวิ่งไปล้มลงนะคะโดยที่มีเพื่อนไปช่วยแล้วก็ตะโกนขอความช่วยเหลือส่วนคนร้ายก็หลบหนีไปค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมถ้าดูจากพฤติการอย่างนี้เนี่ยตำรวจเชื่อว่าคนร้ายวางแผนมาเป็นอย่างดีนะครับดูจากอะไรแต่งตัวมิดชิดหมวกกันน็อกเต็มใบใส่เสื้อแขนยาวๆกางเกงขายาวๆคือให้ดูไม่รู้ว่าเป็นใคร
ค่ะ
แล้วรถ มอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันเนี่ยก็ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับตำรวจก็เลยรวบรวมหลักฐานต่างๆนะครับที่พบในจุดเกิดเหตุมีทั้งมีดมีทั้งปืนปากกานะครับไปหาลายนิ้วมือแฝงแล้วคิดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะถูกแทง จนได้รับบาดเจ็บนะครับตอนนี้ก็เลยส่งเหมือนที่เราเล่าให้ฟังเมื่อวานนะคุณผู้ชมส่งตำรวจเนี่ยไปดูตามโรงพยาบาลทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลว่าตกลงเนี่ยมีใครไปรักษาอาการที่ถูกแทงหรือเปล่าผบ.ตร.บอกว่าตอนนี้ทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้ว2คนจากทั้งหมด3คนมีการประสานขอมอบตัวแล้ว1คนล่าสุดคุณผู้ชมครับศาลอนุมัติหมายจับ1ใน3มือยิงเด็กเทคนิคดุสิตเสียชีวิตก็คือนายคนนี้ครับคุณผู้ชมอัครพลสิริเมคานนท์อายุ 22 ปีฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าและผิดพรบอาวุธปืนซึ่งล่าสุดมีรายงานว่าจับได้แล้วแต่ยังไม่ได้นำตัวไปที่สน.นะครับมีรายงานว่าผู้ก่อเหตุเป็นรุ่นพี่ของสถาบันอาชีวะแห่งหนึ่งย่านถนนจรัญสนิทวงศ์อาจจะตามมาแก้แค้นให้กับรุ่นน้องที่เคยมีเรื่องบาดหมางกันตอนนี้รอความชัดเจนจากตำรวจอยู่นะครับ
ค่ะ